ช็อกเชอรีนน้องสาวณิชคุณปล่อยภาพแฉอดีตสามีทำร้ายร่างกายค่ะ กลายเป็นประเด็นที่หลายคนกำลังให้ความสนใจค่ะ เมื่อมีรายงานว่าเชอริน ณจรี น้องสาวของศิลปินชื่อดังณิชคุณหรือณิชคุณ 2PM พร้อมทนายแก้วมนชัย จะเดินทางไปที่สน.ทองหล่อในวันที่ 23 กรกฎาคม 67 ในเวลา 10 นาฬิกา เพื่อเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตสามีในข้อหาทำร้ายร่างกาย แม้ว่าจะแยกทางกันแล้ว แต่ฝั่งอดีตสามีก็ตามมาขู่คุกคามไม่เลิกค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงปี 2564 นั้น เชอรีนได้ประกาศแต่งงานและประกาศข่าวดีท้องลูกคนแรกในเวลาต่อมา เมื่อเดือนพฤษภาคม 67 เธอได้ออกมาเผยว่าเธอและสามีได้เลิกรากันแล้ว เมื่อช่วงเดือนตุลาคม 2565 นั่นเองค่ะ